คุณควรจะลงทุนอะไรดีในตอนนี้คลิปนี้มีคำตอบครับ มีคนมาถามผมว่าในตอนนี้มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งอยากที่จะลงทุนควรจะลงทุนกับอะไรดี ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่มีคำถามแบบเนี้ยคุณยังไม่พร้อมที่จะลงทุน เพราะคุณกำลังจะฟังคำตอบจากกูรูคนนั้น จากกูรูคนนี้จากโค้ชคนนั้นจาก expert คนนี้ และคุณก็จะลงตามเขา นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้มีความรู้มากเพียงพอที่จะไปฟันธงว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีครับดังนั้นสิ่งแรกที่คุณควรจะลงทุนคือลงทุนกับตัวเองในการหาความรู้ คุณรู้ไหมครับว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก่อนที่เขาจะทุ่มทุนหรือว่าลงทุนไปกับอะไร เขาศึกษามากนะเขาไม่ใช่ฟังเฉพาะไอคนที่มาขายของคุณที่บอกเฮ้ยลงทุนในนี่ดีเฮ้ยเนี่ยตอนนี้ธุรกิจเขาต้องการขยายต้องการเงินลงทุนเท่านั้นนี่เขาไม่ พอมีคนบอกปุ๊บเขาก็ฟังฟังเสร็จไงต่อเขาเข้าไปคุยกับคนในบริษัทนั้นเลยเขาเข้าไปคุยกับคนในธุรกิจนั้นเขาเข้าไปชิมร้านอาหารที่บอกว่ามันดีเขาก็ไปคุยกับคนที่เป็นตัวแทนขายประกันในบริษัทนั้นที่เขาบอกว่ามันน่าที่จะดีเขาเข้าไปลอง survey ตลาดลองเข้าไปดูครับว่าไอ้ที่เขาพูดอ่ะมันสวยหรูจริงฮะแต่มัน work จริงไหมอ่ะในสภาวะความเป็นจริงเขาบอกเนี่ยโหดีมากเลยตอนนี้ลงทุนเอาเงินมาลงทุนกับพี่สามหมื่นห้าหมื่นแสนครึ่งแสนล้านสองล้านห้าล้านสิบล้านเดี๋ยวมันดีแน่นอนลองไปคุยกับคนที่มันเคยลงมาก่อนไหมอะว่าลงแล้วมันหาตัวแทนได้หรือเปล่า ลงแล้วมันขายยากไหมอะลงแล้วมันได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาโม้ไว้จริงหรือเปล่าหรือศึกษาดูก่อนไหมว่ากระบวนการมันได้ตลอดกาลหรือมันเพียงแค่ เอาความโลภมาขายคุณเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณมีคำถามว่าไอ้นี่ควรลงทุนไหมไอ้นั่นควรลงทุนหรือเปล่ามีคำถามนี้มาถามผมเยอะมากผมจะบอกว่าถ้าคุณมีคำถามแบบนี้ครับเบรกไว้ก่อนครับก่อนที่คุณจะเสียเงินไปฟรีๆครับและนี่คือคำแนะนำจากผมถ้าอยากจะรู้ว่าควรจะลงทุนและจะเริ่มเริ่มต้นลงทุนกับตัวเองยังไงนะครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่และส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันที